จะเกิดดีกว่า
จะเกิดเร็วกว่า
จะเกิดเร็วกว่านะครับ จะแตกยอดเร็วกว่า ผมก็อยากฮู้คือกันนะครับ ว่าการแตกกอของฝั่งใดมันสิใหญ่กว่ากัน มันสิหลายกว่ากันเนาะครับ มื้อนี้ปลูกมื้อเดียวกันแม่นบ่ครับนี่
ปลูกไล่เลี่ยกันเลย มื้อเดียวกัน เวลาประมาณใกล้เคียงกันครับ
ไม่เกินบวกลบ 5 นาทีเนาะครับ
ประมาณนี้ครับ ติดเร็วกว่า สิเกิดยอดออกมาเร็วกว่าครับ
อ๋อ การแตกยอดแม่นบ่ครับ
เร็วกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละ
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งนะครับ หรือว่ามาเปรียบเทียบ การปลูกหญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับ มันจะมีการเปรียบเทียบอยู่สองอย่าง ตอนนี้ก็คือเราทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาหาผู้ที่ปลูกหญ้าฮาราฟัสบราซิลเจ้าของสวนพิชามนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้คือเราจะพามาเบิ่งหยังครับนี่
พามาเบิ่งผลการปลูกฮาราฟัสบราซิลแบบข้อตานะครับ ข้อตาคือกัน แต่ว่าข้อตาหนึ่งน่ะจะไม่มีราก อีกข้อตาหนึ่งจะมีรากติดครับ
โอ้ เดี๋ยว
มีฮากติดกับบ่มีฮากติด
เดี๋ยวให้เบิ่งรูปนะครับเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งตามรูปครับที่แอดมินเพิ่นถ่ายไปครับ
บาดนี้วิธีการในการที่เฮาก่อนจะปลูกนี่ อันเดียวกันแม่นบ่ครับ
อันเดียวกัน
มีการแช่
บ่แช่เลยอันนี้นะ
อันนี้บ่ได้แช่แม่นบ่ครับ
ตัดมาพร้อมกัน ขุดหลุม ขุดหลุมเสร็จกะ คือคลิปที่ส่งให้แอดมินครับ ขุดหลุมเสร็จกะเสียบเลยครับ
ปลูกเลย
ปลูกเลย ฝังลงดินเลยแบบคนขี้คร้านแล้วบัดนี้ บ่มีการฮองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ เป็นแถว ส่วนทางนี้คือเฮาปลูกด้วยข้อตาที่มีฮากครับนี่ ทางนี้
อ๋อ
ตาที่มีรากติด
บัดนี้ข้อแตกต่างเด้ครับ ที่เฮาเห็นได้ชัดเลย
ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัด พูดถึงการงอกก่อนนี่ งอกคือกันครับ ติดคือกัน แต่ว่าตัวที่มีฮากนี่สิติดเร็วกว่า สิเกิดยอดออกมาเร็วกว่าครับ
อ๋อ การแตกยอดแม่นบ่ครับ
เร็วกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละ
โอ้
นะครับ แต่ว่าก็ติดคือกัน
ครับ
บ่แม่นว่าปลูกแบบบ่มีฮากมันตายครับ บ่ตายครับ แต่ว่าสิเกิดขึ้นช้ากว่านิดนึง
แสดงว่าฝั่งทางนี้เนาะครับนี่ ทางนี้
ทางนี้ที่เป็นยอดสูงๆนี่ครับ คือปลูกแบบ
แบบมีราก
มีรากติด
โอ้
ครับ แบบมีรากติด
นี่ครับ จะเกิดดีกว่า
จะเกิดเร็วกว่า
จะเกิดเร็วกว่านะครับ จะแตกยอดเร็วกว่า อ้าว ฝั่งทางนี้เด้อครับบาดนี้
ส่วนฝั่งทางนี้ก็คือข้อตา
ข้อตานะครับ
ธรรมดาทั่วไป
อ๋อ
บ่มีรากติดครับ
มื้อนี้ปลูกมื้อเดียวกันแม่นบ่ครับนี่
ปลูกไล่เลี่ยกันเลย มื้อเดียวกัน เวลาประมาณใกล้เคียงกันครับนี่
ไม่เกินบวกลบ 5 นาทีเนาะครับ
ประมาณนี้ครับ เพราะว่าขุดหลุมแล้วก็เสียบเลยครับ เสียบไล่มาแต่ทางพุ้น นี่ครับ เกิดคือกันนะครับนี่ เกิดเหมือนกัน แต่ช้ากว่านิดนึง
อ๋อ เพราะว่ามาเปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นบ่ครับ ยอดมันจะขึ้นเลย แต่ฝั่งนี้คือเวลาไล่เลี่ยกันแต่ยังบ่ขึ้นเนาะครับ โอ้
กำลังติดตามไปติดๆ ครับ
แต่เฮาก็ต้องเก็บข้อมูลอีกนะครับ ว่าเวลาใหญ่แล้วมันสิส่ำใด เพราะว่าบางครั้งนี่ผมก็อยากฮู้คือกันนะครับ ว่าการแตกกอของฝั่งใดมันสิใหญ่กว่ากัน มันสิหลายกว่ากันเนาะครับ แม่นบ่ครับ หรือว่าได้พิสูจน์แล้วครับ
ยังครับ ยังบ่ได้พิสูจน์ ก็ต้องเป็นการเก็บข้อมูลอีกรอบต่อไปครับ
อย่างหนึ่ง เนาะ เพราะว่าเพราะว่าฝั่งนี้นะครับ
ประมาณ
มันจะเป็นมีรากนะครับ มีรากแล้วมันจะแตกกอแบบหลายต้นบ่นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นข้อตานะครับ เป็นข้อตาแล้วมันจะแตกกอหลายต้นบ่ ฝั่งใดมันจะแตกกอหลายกว่ากันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเฮาจะได้เก็บข้อมูลอีกแบบหนึ่งบาด
เอาไว้คลิปหน้าครับ
เอาไว้คลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว
เพิ่นมาดูๆ นะครับ ช่องใหญ่เพิ่น
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ที่เฮาเปรียบเทียบให้เบิ่งระหว่างการปลูกแบบข้อตากับการปลูกแบบมีรากนะครับ ก็
ข้อตาเหมือนกัน แต่อันหนึ่งมีราก
ครับ อันหนึ่งมีราก อันหนึ่งไม่มีราก กะอันที่มีรากนี่จะแตกยอดเร็วกว่านะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ